อ๋อสวัสดีครับ ทักทายกันยามเช้าอีกคือเก่าพี่น้อง ก็สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศละพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านละพี่น้อง ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจคนส่องป่า มาเดินทางเข้าป่าน้ำกันเด้อพี่น้องมานี่ เดินทางน้ำกันสอบวันที่ สามสิบพี่น้องสามสิบมิถุนาปีหกห้า มาหมายป่าบันบกพี่น้อง ก็มาลุ้นน้ำกันพี่น้องสิไดสิมานเฮ็ดหยัง ลุ้นน้ำกันเงี้ยวๆละพี่น้อง ไปพี่น้องลุ้นน้ำกันอ่าเดินทางเข้าป่าคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ พอกันเสาร์วันที่สามสิบพี่น้องสามสิบมิถุนาปีหกห้าหมู่บ้านนี่เขาป่าหนองเมกก็ได้แกงหนึงพี่น้อง วันนี้เปลี่ยนไม้ เปลี่ยนไม้มาป่าบันบก เดินทางกับยายเกดสองคนพี่น้อง อ้าวยายเกด
สวัสดีค่ะ
หาลุ้นน้ำกันตอนนี้ยายเกดพอแล้วล่ะพี่น้องนะ เพิ่งแดงข้าม
แมน
เอา เอาดอกนี้ก่อนบ่
เอาปีก่อนแล้วหน่อยก็เอาเด้อพี่น้อง
อุ้ยบ่ทันใหญ่อยู่
เออปุ่นดอกหนึ่ง
อืมเป็นเห็ดอยู่ใต้ตองเนาะ
แมน เอาเป็นตะมานอยู่ตัวละ
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่มันเขาเห็น
เออ แมนอยู่บนโอ้บ่แมน
เอาฝุ่นดอกหนึงพี่น้องงามแห้ง
บ้าได้รุ่นนี้เนาะ
อืมรุ่นนี้แหละพอดีแกงนี่
ถอยไปอีกทางหลังอีก
ขาอวบดีแห้ง เอาอีกดอกหนึง เอาอีกสองดอก
มองมันนั่นเหลือสองดอกเนาะ
อืมมองยายเกดเตะต่อลมเด้อพี่น้องนี่ เหลือสองดอก ลองร้อยเขาเคลียร์เอา พ่อบ่เปิดอุ้มทั้งนั้น
พ่อดอกหนึ่ง สองดอกไว้สิ
ดอกใหญ่เนาะนั่น อ๋อดอกบางใหญ่ตัวดอกนี่
มันนั่นบ่ได้เห็นติละนี่
อืมมันอยู่ใต้ใบตอง ทั้งผลดอกหนึ่งบ่
เออ
อีกดอกหนึ่ง อ๋อสิ พอแต่แดงข้ามเด้อพี่น้องเอาแต่ดอกเนาะ
แม่น
อ๋อนี่ดอกนึงอยู่ใต้ขอน
สอง
อุ้ยยางงามตัวนี้
งามแล้วเนาะ
เอาปานนั้นบ่
โอ้ยบ่ขึ้น
อุ้ย เอาบ่ขึ้น
สองดอกมันได้อุ
เดี๋ยวอยู่ใต้ท้องขอน
้ยเป็นเงาเลยตัวนี้
อุ้ยขางามแฮง เป็นเหงาเลยตัวนั้น
เออ เด้อพี่น้องโอ้ยเห็ดยายเกด
อุ้ย อยู่ใต้ค้อนพี่น้องขึ้นบ่ได้ พออีกบ่
พออยู่ไต่ขอนอยู่คือเก่า
จังไดยังมาเกิดใต้ค้อนเนาะ
โอ้ย ห่างเอาบ่ได้เลย
เอาละงอกบานหนึ่งเอาไปก่อน
กำลังบ่
<laughs> อ๋อหลุนน้ำกันเด้อพี่น้องมานี่ไม้ป่าบันบกสิได้สิมันสำใดกะหลุนน้ำกันเงี้ยวๆล่ะพี่น้องจนหอดถ่ายคลิป เอาแดงน้ำหมากเอาเด้อพี่น้องมานี่
เอาเบิดมาเนี่ย
นั่นขึ้นคักเฮ็ดก็ได้ เฮ็ดหยังยายเกดทางนั้น
เฮ็ดเพิงขาวไข่ๆเออ
เพิ่งขาว เอ้าสิมานได้เด้อพี่น้องมาโฮมนี่พอเพิ่งขาวบัดนี้
งามงาม
กำลังจุ่มกำลังพอพ่อแกงเนาะ
เออ เออ
ลุย
มีสิทธิ์รุ่นพี่น้องมีสิทธิ์รุ่นมันนี่อุ้ยเสือหน่อยมัน ปาดบามือหนึ่งเนาะ
เนาะ
เขาทาอยู่
เอาส่งคืออยู่พี่น้อง
นี่เบิ่งในหนึ่งท่าเดียว
เบิ่งตายายเกดบัดนี้ เอาเด็กแกงง้ออะไรพี่น้องรุ่นน้ำกันว่าสิเต็มบ่ตาหน่อยยายเกดนี่ ก็บ่น้อยปานใดคันเต็มนี่ก็อยู่สามโลอยู่พี่น้องมันเป็นช่วงเฮ็ดบ่ค่อยหลายพี่น้องก็อาศัยลูกขยันเอานั่นล่ะ ไปรอน้ำกันเรื่อยๆพี่น้อง พ่อบ่
พ่ออยู่เป็นหมูเลย
เฮ็ดหยัง
เบิ่งแดงค่ะ
แดงข้าม เอายายเกดพออีกแล้วพี่น้อง จนบานเนาะ
โอ้ยมื้อนั้นมาบ่บ่ได้ขึ้นมาหนีเฮานั่น
ยางเวียนบ่มื้อนั้นมันก็หน่อยแห้ง
เออหน่อยแห้งมันบ่เห็น
มันอยู่ใต้ใบตองบ่เห็นมัน
มารุ่นนี้ล่ะถือใจผู้เก็บ
อืมแกงแสบคือกันเด้อพี่น้องรุ่นนี้
อืม
พุ่นก็แม่นบ่พุ่น
แม่นเบิดพุ่น
อุ้ยเนาะจนบาน
เอ้ ย มาเมื่อวานพอดีฮะบานก็ใส่ได้อยู่เฮ็ดนานี่
อืมนี่สองดอก เอาเข้าไปมากก็ได้แกงอยู่เด้อพี่น้อง
โอ้ยได้แล้วเนาะ
เอาอีกดอกหนึงพี่น้อง
เล่มมึงสิกับไข่คนบ้านน้องเมกอยู่เนาะ
<laughs> ปลาน้องเมฆเมื่อวานโอ้ยกลัวสิได้ แต่เวลามันเกิดก็เกิดหลายคือกันเด้อพี่น้องปลาน้องเมฆ ช่วงนี้ก็สิหาเปลี่ยนหมายไปเรื่อยๆแบบนี้ละพี่น้องพ่อได้พ่อพี่พ่อน้อง
จูมหน่อยๆก็มีเด้อเว้ย
จุ่มหน่อยบ่
เออนี่
นั่นยายเกดพออีกแล้วพี่น้องจุ่มมัน
เอา กันจังสี่หาได้อีกหลายมืออยู่
เอา อืมมันขึ้นไม่เลยเนาะ เฒ่าก็มีหนุ่มก็มีขึ้นไม่ก็มี
แม่นขึ้นไม่เรื่อย
อืม เอาตัวนี้เห็ดหนาขาวเห็ดขาวดินพี่น้อง
เริ่มสิออกคือกันมาจักเนาะ
อืม จุ่มหน่อยนึง
แสดงว่าหมูใหญ่เติบเด้เขาเจ้าหมองเขาเจ้าเอานี่
อืม สองร้อยเขาเคลียร์ไปตองหาพี่
อืม
เอาตัวนี้เป็นเห็ดมันปูเด้อพี่น้องนี่ ถามยายเกดก่อนว่าเอาบ่ แม่นอีหลีพี่น้องเห็ดมันปู พี่หลายอยู่พี่ <coughs> พี่แม่นเบิดแล้วพี่น้องพี่ เป็นเห็ดมันปู สองดอกย่างงามเลยพี่น้องป๊าดแหม
เจ้าของเพิ่นเจ้าของเพิ่นก็เฝ้าคือกัน
เฝ้าลองงองอยู่เนาะ
เออเออ
เฝ้าเขาก็บ่อยู่แล้วเขาก็เอาคือเก่า
<laughs>
ต้นนั้นบานบ่
ทางหลัง อืม ใส่ได้อยู่
เอาบานก็ยังแกงได้อยู่ดอก เอาเก็บไปเรื่อยกะสิมันไปเรื่อยอยู่เด้อพี่น้อง ป๊าดอย่างงามเลยพี่น้อง อุ้ยพอมุยใหญ่ได้น้อยยายเกต
เออ
เอาขอภาพนิ่งก่อนอุ้ยบานนี่
เอ้ยลุยแล้วเนาะ
เอาพอเรื่อยมันเรื่อยอย่างสี่ก็สิได้แกงอยู่เด้อพี่น้องนี่
ใกล้กับหมู่บ้าน
เออใครกว่าเมื่อวานอยู่ ปลาน้องเมฆถ้าได้เกิดก็เกิดหลายพี่น้องแต่ช่วงนี้มันว่าย ก็สิเลาะลุ่นเปลี่ยนไม้ไปเรื่อยอย่างสี่ละพี่น้องพอได้พอพี่พอน้องไปเรื่อยๆซ้ำเฮ็ดบูม ก็ล่อลุ่นกับคนส่องป่ากับยายเกตไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้กันจนหอดผลละพี่น้องจนหอดเฮ็ดบูมบูมผลละ คอยตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกับยายเกต แดงน้ำมาก็เอาเด้อพี่น้อง
เอาเบิดพี่น้องเลยพอละดอกนึง
พออีกบ่ ผึ่งแดง ดอกงามตัวละเนาะ
<laughs> งามแล้วเนาะงามก็ผู้เก็บ
อุ้ย งามคือผู้เก็บพี่น้องเลย
<laughs>
เฮ็ดปลานี่มันขี้ขานบ่ยายเกตมันนอนนะ ดอกยางงาม แต่ว่ามันบ่ยืนขึ้นพี่น้องมันนอนนะ
ใหม่ๆมันหลาย
อืมไม่ไม่หลายมันขึ้นบ่ได้นะ
อืมนั่นอุ้ยงามตัวละ
อุ้ยขายางงามเลย
พูด
เอาเอาไปมากก็สิมันอยู่เรื่อยอยู่เด้อพี่น้องนี่ จักดอก
ดอกนึง
ดอกหนึง เอา มีแต่เฮ็ดลูกไผ่กับแม่ย่าพี่น้องมื้อนี้ก็ใครกลัวบ่พออยู่
โอ้ยใครกลัวละเนาะ
ดอกเดียวเก็บบ่เศร้ากับมันเองได้เนาะ
แม่น
อุ้ยดอกยางงามตัวละเนาะ
งามเนาะ
เอาพอเรื่อยอยู่พี่น้อง ไปทางไหนอีก อีกดอกหนึง ทางคุณก็มีอีกบ่ เอ้ามีแต่ดอกพอดีงามตัวละป่านี่
เออ
ใส่ดอกหนึ่งทั้งพุ่นบ่
พูน
เอาได้เปิดใบใหม่หาเด้อพี่น้องเกิดหกดีแห้ง
<laughs>
ดอกหนึ่งในป่าหญ้า
โอ้ย
เปิดเบิ้ง
อันนี้บ่ได้เด้
ของลงบ่ได้
บาดเร็วแห้ง พี่ตัวคนก็งามมาก
เอาขยันหาขยันสอกกับพ่อไปเรื่อยอยู่พี่น้อง
อุ้ยขาพี่น้องเลย
ที่ละดอกสองดอกอีกดอกหนึง
ยังแทะดีเนาะ
อืม อุ้ยตุปุอยู่เอารอลุ่นรอเล่มน้ำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องกระไดกระมันอยู่พอเรื่อยอยู่พี่น้อง ที่ไข่กว่าเมื่อวานอยู่ดอกคือ เอาเพิ่งยังที่เกตเพิ่งข้าวเจ้า
คุณเขาเจ้า
เออแม่นอีหลีเพิ่งข้าวเจ้า
เกิดก็เกิดมองมีหมดเนาะ
อืมถูถูเอา
<laughs> บ่ได้ได้เปล่ากัน
<laughs> เออ หมดหมดแดงกับพ่อหมดแดงเนาะ
หมดแดง
อุ้ยดอกงามแห้ง
โอ้ยได้รุ่นนี้เบิดเนาะ
อืมเต็มตาเร็วๆแนวนี้ <laughs> เอารอเลื่อยกับมันเลื่อยอยู่พี่น้อง
อืม
คุณอยู่เทิง
อ่ะเบิ่งตาแหน่
นั่นเมืองตายายเกตบัดนี้พี่น้อง เครื่องตาแล้ว ลักๆก็สิเป็นแดงข้ามเด้อพี่น้อง คุณข้างบนเป็นผึ่งขาวสองดอก ปุ่นห่มบนปุ่น เป็นผึ้งขาวพี่น้อง
โอ้ย
ยังได้บ่
เฮ็ดทางนี่นอนเนาะ
อืม ใบตองมันหนามันขึ้นบ่ได้มันเลยนอนอันนี้ดอกนึงพี่น้อง
<laughs> โอ้ยงามตัวละ
ผึ้งขาว
โอน
เอาอีกดอกหนึง
อุ้ยเฮ็ดหลังเขียวก็ได้
เอาพี่เกดพ่อหมู่หาเห็ดนำกันบัดนี้
<laughs>
เคยหาปลาน้องเมกพ่อกันเรื่อย เอาแดงน้ำหมาก
ว่ามันเฮ็ดกอบ่แม่น
อืมเอาที่เบิดหมานผึ่งแดงแล้วบ่
แดง
ว่าแต่แดงน้ำหมากบาดนี่
<laughs>
กะหมานเติบอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งตาจะเกตหมานกว่าเมื่อวานอยู่ เป็นเห็ดแดงคามล่ะพี่น้องหลักๆเครื่องกระตาอยู่ ฮะรุ่นน้ำกันอีกจัก แป๊บนึงพี่น้อง เพื่อผูกเพื่อหมานแดงดอกนึงบาดนี้
โอ้ย
งามแฮง
มาอยู่ดอกเดียวแต่พี่น้องเลย
เฮ็ดจังไดจังมีแต่หมองละดอกเนาะต่างแห้ง
<laughs> แม่น
เอาพี่น้องหลังจากเดินทางจนทั่วป่าล่ะ มันกะป่ากว้างอยู่ดอกพี่น้องแต่บ่สามารถสิไปทั่วได้เพราะว่าเป็นป่าที่บ่คุ้นเคยปานใด ก็เริ่มมาสองสามรอบแล้วรอบพี่น้องป่าบันบกไม้บันบก หลังจากหันกันสิแม่นกลับบ้านเด้อพี่น้องบ้านนี้ ยอดเฮ็ดที่ใดที่มันก็ถือว่ามันแน่อยู่พี่น้อง ให้กว่าเมื่อวานอยู่
<laughs> ใครกลัวแล้วเนาะ
ยายเกดได้เก็บเต็มเต็มมากแน่อยู่
<laughs>
เป็นผึ่งแดงข้ามพี่น้องหลักๆเป็นแดงข้ามจูมงามๆนี่ล่ะนี่ ถือว่ามันอยู่เก็บที่ละดอกสองดอกพี่น้องได้เก็บด้วยกับเครื่องตาเจ๊เกดได้แกงใหญ่เติบอยู่พี่น้อง
สองโลอยู่ดอก
อืมประมาณสองโล เอา บ้านนี้คือสิแม่นเดินทางกลับบ้านเด้อพี่น้องค่อยพอกันคลิปใหม่มือใหม่สำหรับคลิปวันที่สามสิบมิถุนาปีหกห้ามาหมายปลาบันบกกะคือสิแม่นล่าพี่ล่าน้องกลับบ้านพี่น้องมานี่ยอดเฮ็ดที่ใดที่มันกับพ่อได้แกงอยู่ คอยรอลุ่นกับคนส่องป่ากับยายเกดใหม่พี่น้องมืออนว่าสิไปหมายใด เอายายเกด
สวัสดีค่ะ
เอารอลุ่นกับยายเกดกับคนส่องป่าใหม่เด้อพี่น้องมืออื่น ว่าสิขึ้นไม้ใดป่าใดก็คอยรอลุ่นพี่น้อง อีกบ่โดนดอกพี่น้องมันเริ่มแล้วป่าใดกับพ่อเห็นแน่ละเฮ็ดขาดว่าบ่โดนดอกมันสิบูม ก็จังคอยรอชมความอลังการน้ำกันพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้อง เอาชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม เอาคอยรอลุ้นน้ำกันไหมพี่น้องมื้อนี้กลับบ้านก่อน สวัสดีครับ